ทอง โอ้ ทีม ทำไมทองมันเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ที่เมืองลับแลเนี่ยมีทองเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เอาไงดีพี่
เอาไงล่ะก็ไปซ่อนดิ
ซ่อนตรงไหนดีพี่
นู่นไง หลังต้นไม้ใหญ่นู่นน่ะ เดี๋ยวพอเราขนของเสร็จใช่ไหมเราก็ขนทองหนีออกจากเมืองนี้กัน
ได้พี่
ไปรีบไปรีบเอาไปซ่อน
ใกล้เสร็จหรือยังจ๊ะ
ใกล้เสร็จแล้วจ้ะ
มีอะไรหรือเปล่า ดูท่าทางของเธอแปลกๆ เธอมีอะไรปกปิดฉันหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะ
เธออย่าลืมนะว่าที่เนี่ยเมืองลับแล ห้ามพูดโกหก ห้ามผิดศีล ถ้าไม่งั้นเธอจะโดนเนรเทศออกจากเมืองนี้
ฉันไม่มีอะไรปิดบังจริงๆจ้ะ
และน้องสาวเธอไปไหนล่ะ
เออ คือ
อยู่นี่จ้ะแม่เมือง พอดีฉันไปชิงช่องมานะจ๊ะ
ถ้างั้นก็รีบขนของขึ้นรถบรรทุกซะให้เสร็จ เดี๋ยวจะค่ำซะก่อน
ทีมเดี๋ยวเรารีบขนของให้เสร็จนะ พอแม่เมืองเผลอเราก็รีบขนทองหนีออกจากเมืองนี้กัน
แล้วเราจะหนีไปไหนหรอพี่
ก็หนีกลับไปที่ที่เราจากมาไงลืมไปแล้วเหรอที่เรามาที่เมืองลับแลเนี่ยเพราะว่าโลกที่เราอยู่อ่ะมันยากจน โอ๊ย โอ๊ย
พี่แอนพี่จะพาฉันไปไหนเนี่ย
เมืองลับแลไง ที่ที่เราอยู่ตอนนี้ มันไม่น่าอยู่อีกต่อไปแล้ว ขืนเราไม่ไปอยู่ที่อื่นน่ะมีหวังเราสองคนอดตายแน่
แล้วเราจะไปยังไงกันหรอพี่
นี่ไง ก้อนหินเนี่ย ฉันขโมยมาจากคนคนหนึ่งฉันแอบได้ยินเขาบอกว่าก้อนหินเนี่ยมันจะพาเราไปที่เมืองลับแลได้ เมืองที่มีแต่คนดีมีแต่ความมั่งคั่งมีแต่ความร่ำรวยเราจะไปอยู่ที่นั่นกัน โห เฮ้ย ไปเร็ว
แล้วถ้าเราโดนจับได้ล่ะพี่
แกจะกลัวอะไรวะ ยังไงเนี่ยเราก็จะหนีออกจากเมืองนี้ไปพร้อมทองอยู่แล้วถึงเวลานั้นนะฉันก็ไม่แคร์อะไรแล้วไปรีบขนของให้เสร็จจะได้รีบหนี
ได้พี่
หวังว่าจะไม่มีใครตามเรามานะ
เรารีบไปกันเถอะพี่ก่อนที่จะมีคนมาเห็น
อืม เฮ้ย แปลกจัง ทำไมหินนี่ถึงกลายเป็นสีทองอ่ะ
ก็คงเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนี้แหละมั้งพี่เรารีบไปกันเถอะ
เฮ้ย ไป เฮ้ย ทำไมถึงกลายเป็นหินธรรมดาแล้ววะ
อย่าไปสนใจเลยพี่ก็แค่หินก้อนเดียวยังไงเราก็มีทองเป็นลังอยู่แล้ว
ใช่ ถ้าอย่างนั้นขอดูให้ชื่นใจอีกสักรอบแล้วกันเนาะ เฮ้ย ทำไมทองแท่งถึงกลายเป็นหินธรรมดาหมดเลยอะ เฮ้ย
เพราะมันไม่คู่ควรกับพวกเธอนะสิ
แม่เมือง แม่เมือง รู้ได้ยังไงอะว่าพวกเราขโมยทองออกมา
ไม่มีอะไรในเมืองของฉันจะลอดหูลอดตาฉันไปได้หรอกโดยเฉพาะ คนไม่ซื่อสัตย์ทำตัวผิดศีลโกหกขี้ขโมย
แม่เมือง พวกเราขอโทษนะแม่เมืองยกโทษให้พวกเราเถอะนะ ฉันขอโทษที่ปล่อยให้ความโลภอะมันครอบงำจนทำให้ฉันน่ะทำผิดแม่เมืองจ๋ายกโทษให้พวกฉันเถอะนะนะ
ฉันยกโทษให้ แต่ฉันคงให้พวกเธอกลับไปอยู่ในเมืองของฉันไม่ได้อีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย แม่เมือง แม่เมืองให้พวกเรากลับไปด้วยเถอะนะถ้าเกิดว่าฉันไม่มีทองอ่ะฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้อ่ะแม่เมืองให้เรากลับไปด้วยนะ
เมืองของฉันต้อนรับแต่คนดี พวกเธอได้โอกาสได้อยู่เมืองนั้น อยู่ดีกินดีไม่ลำบากอะไร แต่พวกเธอก็เลือกที่จะทำผิดเอง งั้นก็ฉันขอให้พวกเธออยู่เมืองมนุษย์ที่แสนลำบากนี้ก็แล้วกัน
ไม่นะแม่เมืองแม่เมืองไม่นะให้ฉันกลับไปด้วยแม่เมือง
แม่เมือง เฮ้ย
บอกหายไปไหนหมดแล้ววะโอ๊ยประตูก็หายด้วยโอ๊ย เฮ้ยทำไงอะทีเนี้ย โอ๊ยโหโอ๊ยไม่น่าเลยโอ๊ย
สวัสดีครับ พิซซ่ามาส่งครับ
นี่ นายกล้าเอาพิซซ่าเละเทะแบบเนี้ยมาส่งให้ลูกค้าได้ยังไงถ้าเป็นแบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอกนะ ฉันกับเพื่อน จะไปสั่งพิซซ่าร้านใหม่มาแทน
เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่า
นายไม่ต้องพูดอะไรละฉันไม่อยากฟังแล้วก็เลิกอ้างด้วยเพราะคำพูดของนายเนี่ยมันพิสูจน์อะไรไม่ได้เลย ฉันอยากรู้จริงๆนะว่าร้านเนี้ย รับพนักงานอย่างนายเข้ามาทำงานได้ยังไง
ยายฟ้าเกิดอะไรขึ้นแกส่งเสียงดังทำไม เอ้า แล้วนี่ คุณโอเคหรือเปล่าคะเกิดอะไรขึ้น
ก็พนักงานเนี่ย เอาพิซซ่านายเละเนี่ยมาส่งให้กับพวกเราได้ยังไง
ฉันว่าแกลองถามเหตุผลเขาดูก่อนไหม ดูจากเนื้อตัวเขาที่เลอะขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่ๆ
เออไม่เป็นไรครับ ผมผิดเองแหละที่มาส่งช้า
ใช่มันเป็นความผิดของนายนั่นแหละ มองทำไมนายนั่นแหละ นี่นายอาร์ต ฉันจะบอกให้ฟังนะฉันจะโทรไปหาผู้จัดการของนายนายโดนไล่ออกแน่
เออผมขอร้องแล้วนะครับอย่าโทรไปแจ้งหาผู้จัดการเลยครับ
ฟ้า แกใจเย็นๆก่อนได้ไหม
ไม่ ฉันจะบอกแกให้ฟังนะ คราวหน้าคราวหลังเนี่ยจะส่งอาหารนะ ควรตรวจเช็คอาหารก่อนถึงมือลูกค้าให้เรียบร้อย ทำแบบเนี้ยมันใช้ไม่ได้
คือเออคือ ผมอธิบายได้นะครับ คือผมขับรถมาทางนั้นนะครับ แล้วมันก็
นี่ ไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วฉันไม่อยากฟังรีบเก็บพิซซ่าเน่าๆแล้วออกไปจากหน้าบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไปสิ ไป ใช้ไม่ได้ ไปยายแพทเข้าบ้าน
นี่ฟ้า แกพูดอะไรกับเขาไปน่ะแกรู้ตัวบ้างไหม
โอ๊ยยายแพท นี่แกรู้ตัวปะฉันเบื่อมากๆเลยเวลาแกเป็นแม่พระพ่อพระเนี่ย ถ้าสงสารมากเนี่ย ก็ออกไปจากบ้านฉันเลย ไปตามคนส่งพิซซ่านั่นแหละ แล้วไม่ต้องกลับมาในบ้านฉันอีก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พิซซ่า บี เอส ซี ยินดีต้อนรับค่ะ รับอะไรดีคะ
คือฉันอยากจะมาขอพบพนักงานร้านที่ชื่ออาร์ตหน่อยนะคะ
อาร์ต อาร์ตไหนอะคะ
คือ ฉันก็ไม่รู้จักเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวข้องกับเขานักหรอกนะคะแต่ว่า รู้แค่ว่าเขาชื่ออาร์ตนะคะดูจากป้ายชื่อ
อืม ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ฉันไม่สามารถบอกข้อมูลส่วนตัวของพนักงานให้บุคคลภายนอกทราบได้ค่ะ
แต่ว่า ฉันจะเอาของมาคืนเขานะคะที่เขาทำตกไว้
อ๋อ คือ คือว่าเขาไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วอะค่ะ
อะไรนะคะ
เขาโดนไล่ออกไปแล้วอะค่ะ ฉันได้ยินมาว่ามีผู้หญิงโทรมา complain เขากับผู้จัดการร้านนะคะ อืมว่ามีพนักงานทำตัวไม่เหมาะสม ซึ่งก็คืออาร์ตอะค่ะ เขาก็เลยโดนไล่ออกไป
แล้ว ฉันจะไปหาเขาเจอได้จากที่ไหนคะคุณพอทราบไหมคะ
ฉันบอกคุณไม่ได้จริงๆค่ะ ฉันไม่สามารถให้ข้อมูลส่วนตัวของพนักงานและอดีตพนักงานในร้านได้จริงๆค่ะ
คุณลองคิดดูอีกทีนะคะ
ฉันว่าไม่ดีกว่าค่ะ คุณอย่าทำอย่างนี้เลยนะคะ บ้านของเขาอยู่ถัดไปสองซอยอะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ เขาไปไหนของเขาเนี่ย จะไปตามหาที่ไหนนะ เขาไปไหนแล้วเนี่ย
พี่ครับช่วยซื้อขนมผมหน่อยสิครับ
ใช่ ใช่จริงๆด้วยใช่หนูจริงๆด้วย
ครับ
คือ หนูคือเด็กในรูปนี้ แล้วก็มีพนักงานขายพิซซ่าคนนึงอ่ะเขาทำตกไว้พี่ก็เลยจะเอามาคืนเขา
อ๋อ นี่แหละครับผมพ่อผมคงทำตกไว้อย่างที่พี่บอกแหละครับ
เขาได้งานใหม่แล้วเหรอ
ครับ แต่ผมรู้ว่าเขาโกหก
ทำไมหนูถึงคิดว่าพ่อหนูโกหกล่ะ
ก็เพราะผมได้ยินพ่อร้องไห้ทุกคืนเลยครับ ผมเลยออกมาช่วยพ่อทำงานแบบไม่ให้เขารู้นะครับ
หนูรู้ไหม ว่าเด็กๆแบบหนูเนี่ย ยังไม่ควรที่จะมาทำงานแบบนี้นะ
เป็นพี่พี่ก็พูดได้ง่ายๆนี่ครับ พี่ไม่ได้มาลำบากเหมือนผมกับพ่อสักหน่อย
แล้ว หนูรู้หรือเปล่าว่าพ่อหนูอยู่ที่ไหนพาพี่ไปหาเขาได้ไหม พี่มีธุระที่จะคุยกับเขา
แต่ผมต้องทำงานนะครับ
งั้น เอางี้ เดี๋ยวพี่จะซื้อขนมของเราทั้งหมดเลย เราจะได้ไม่ต้องไปเล่ขายของอีก ถ้างั้น หนูจะพาพี่ไปหาพ่อของหนูได้หรือยังจ๊ะ
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ะ เก็บไว้นะ มาพี่ถือให้ ไป
พ่อครับ
ไทเกอร์ ลูกไปไหนมาเนี่ย
ผมพาพี่สาวคนหนึ่งมาหา เขาบอกว่าอยากจะเจอพ่อนะครับ
เอ่อ
ยายฟ้าเกิดอะไรขึ้นแกส่งเสียงดังทำไม เอ้า แล้วนี่ คุณโอเคหรือเปล่าคะเกิดอะไรขึ้น
ก็พนักงานเนี่ย เอาพิซซ่านายเละเนี่ยมาส่งให้กับพวกเราได้ไง
ฉันว่าแกลองถามเหตุผลเขาดูก่อนไหม ดูจากเนื้อตัวเขาที่เลอะขนาดนี้แล้วเนี่ย มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่ๆ
เออไม่เป็นไรครับ เออ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
คือฉันตามหาคุณทั้งวันเลยค่ะ
ตามหาผม คุณตามหาผมทำไมครับ
คือว่าคุณลืมสิ่งสิ่งนี้ไว้ ฉันคิดว่ามันคงสำคัญกับคุณมากฉันก็เลยเก็บมาคืนคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่
เรื่องมันค่อนข้างยาวนะคะ ง่ายๆเลยก็คือ ฉันไปเจอไทเกอร์ในซอย แล้วเขาบอกว่าคุณดูเศร้าๆ ฉันก็เลยให้เขาพามาหาคุณนี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่คุณน่ะไม่เห็นต้องทำอะไรแบบนี้เลย งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ย
ไปไทเกอร์
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิคะ ที่ฉันตามหาคุณทั้งวัน ไม่ใช่แค่เรื่องเอารูปมาคืนนะคะ คือ ฉันอยากจะมาขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
อ๋อ ช่างมันเถอะครับ มันไม่ใช่ความผิดของคุณเลย
แต่สิ่งที่เพื่อนฉัน เอ่อ เพื่อนเก่านะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ ฉันว่ามันดูร้ายแรงมากเลยนะคะ ว่าแต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นหรอคะ
คือวันนั้นเป็นวันที่แย่มากๆเลยครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์มา แต่แล้วก็เกิดมีรถมาตัดหน้าพอดี ทำให้ผมรถเสียหลักล้มไปในบ่อโคลนแล้วพอลุกตั้งหลักได้อะมอเตอร์ไซค์ก็ดันสตาร์ทไม่ติดอีกด้วยครับ นั่นแหละครับ เลยทำให้ผมอะไปส่งพิซซ่าคุณช้า
ฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ฟ้าเขาน่าจะฟังที่คุณอธิบายเรื่องราวของคุณก่อน
ครับ แต่ตอนเนี้ยผมก็ไม่มีโอกาสได้อธิบายอะไรอีกแล้วอะ
คุณอย่าคิดมากเลยนะคะ คนเรามีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดกันได้ แต่คุณก็ทำงานของคุณได้สำเร็จ ฉันเชื่อว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณพยายามนะคะ
จะว่าไปแล้วอะคุณเองก็ไม่ได้รู้จักผมจริงๆเลยด้วยซ้ำ แต่ทำไมคุณถึงมั่นใจในตัวผม
แต่ฉันก็อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้เหมือนกันนะคะ
พ่อครับ ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ
คือผมไม่รู้นะว่าคุณต้องการอะไรอะ <laughs> แต่ว่าผมยังไม่คิดเรื่องที่จะมีแฟนอะ
ไม่ไม่ค่ะ มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้ คือฉันอยากจะให้คุณไปทำงานที่บริษัทพ่อของฉันนะคะ คุณจะได้ทำงานที่ดีกว่านี้ แล้วคุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนสอนงานให้คุณเอง
จริงเหรอครับ ไทเกอร์ ได้ยินไหมลูก พ่อจะมีงานใหม่แล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณจริงๆ เออ คุณชื่ออะไรครับ
แพทค่ะ
ครับคุณแพทขอบคุณคุณแพทมากๆเลยนะครับ ไทเกอร์ เพราะว่าพาคุณแพทไปเดินเล่นกันหน่อยไหม ไป
นายออกแบบมาได้ดีมากเลยนะอาร์ต นายว่าไหม อาร์ต อาร์ต
ผมว่าคุณพูดถูกนะครับ
นายพูดเรื่องอะไรเหรอ
ก็สิ่งที่คุณบอกว่าสักวันน่ะผมจะได้สิ่งตอบแทนจากความพยายามของผมยังไงล่ะ ตอนเนี้ยไทเกอร์ก็ได้เรียนหนังสือแล้ว และผมเองก็สามารถหาสิ่งที่เขาอยากได้ให้เขาได้ ผมมีความสุขมากเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆแพท
ฉันก็ต้องขอบคุณคุณเหมือนกันนะอาร์ต ที่คุณพยายามช่วยฉันได้มากขนาดนี้
และผมเองก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะ ที่คุณคอยปกป้องผมเวลาที่ใครมาทำเรื่องแย่ๆใส่ผมอะ
มีใครอยู่ไหมคะ พิซซ่ามาส่งแล้วค่ะ
ฟ้า
ใช่ครับผมสั่งพิซซ่าไว้อ่ะนี่ครับพิซซ่าครับ
นี่นายไม่ได้คิดจะทำอย่างเดียวกับที่ฉันเคยทำกับนายเหรอ
ไม่ครับผมไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะใครบางคนแถวเนี้ยเขาบอกผมว่าชีวิตของคนเราอ่ะมีขึ้นมีลงครับผมว่าสิ่งที่ผมพูดไปอ่ะคุณน่าจะเข้าใจนะ
อือหือฉันเข้าใจดีเลยแหละ ฉันขอโทษนะอาร์ตที่ฉันเคยทำไม่ดีกับนาย ฉันไม่เคยรู้เลยอะ ว่าการที่นายมาทำงานนี้ มันลำบากแค่ไหน จนกระทั่ง บริษัทของพ่อฉันได้ล้มละลาย ฉันเลยต้องมาเป็นพนักงานส่งพิซซ่า
เธอไม่ต้องห่วงหรอกฟ้า ชีวิตคนเราก็อย่างนี้แหละ มีขึ้นมีลง มันไม่มีอะไรแน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรลืมก็คือ การมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็แค่นั้นเอง
ที่เธอพูดมันก็ถูก ที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเห็นใจใครเลย แล้วก็ไม่เคยทำแบบที่เธอพูดด้วยอ่ะ อืมแต่เอาล่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะ ฉันยังต้องส่งพิซซ่าอีกหลายที่เลยอ่ะ บาย
จ้ะ โชคดีนะ